กันเนี่ยแล้วเนี่ยเหมือนกับถนนเก่า แล้วก็มาปะ
รูใหญ่นะที่ทัก
รีบๆรถสีแดงมา
ก็ตั้งแต่นั้นมาก็มาปะอย่างนี้แหละ
ใช้ปะเอาครับ
ปะกระสอบมาเปินๆเนี่ยก็เนี่ยปีที่2ที่3เลยเนี่ยรูอย่างเงี้ย ปีนี้หนักเก่าๆครับ
แล้วเป็นไงเนี่ยทำให้การสัญจรมันอะไรลูกหลานเป็นไง
พอลูกหลานก็วันนั้นก็มารถคว่ำอยู่ตรงเนี้ยเด็กนักเรียน
มอไซค์
มอไซค์ เห็นอุบัติเหตุมันหลายเที่ยวแล้วครับมีแต่เด็กเท่านั้นที่ล้มครับ เพราะคนจรมาเขาก็ไม่รู้ว่าทางมันดีไม่ดีเพราะ จากโค้งเนี้ยไปหาที่เขาทำใหม่ฝั่งนู้นใช่ไหมก็ประมาณกิโล ที่มันพังอย่างเงี้ยนะประมาณกิโลนึงแถบนู้นไปมันก็ดีแล้วมีแค่ตรงนี้ทำไมเขาไม่ทำ
วิ่งลำบากมากเลยฮะทางเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดสาย
นานอย่างที่เป็นอย่างเงี้ยสภาพ ที่เห็นเนี่ยพี่วิ่ง
ก็หลายเดือนแล้วนะหลายเดือนแล้วนะสภาพเนี้ย ยิ่งเข้าหน้าฝนยิ่งหนัก
แล้วรถเป็นไงครับต้องซ่อมไหมต้องอะไรไหม
ก็ซ่อมฮะดูกระจกผมเนี่ย จากจุดเล็กกลายเป็นจุดใหญ่แล้ว
อ๋อมันกระเทือน
มันไปเรื่อย
ล้าว
ไปเรื่อย ช่วงลงช่วงล่างก็ไปหมดแหละ
อ๋อ เป็นรอยเนี่ยเนาะ
มันก็ลามไปเรื่อยแหละ ลามไปเรื่อย
ทิ้งลงเข้ามา
ตรงนี้จะเป็นถนนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท โดยการดูแลของท่านนายกอนุสรณ์นาคาสายนะครับก็ได้ประสานไปแล้วท่านว่าได้ผู้รับเหมาแล้วจะมาทำให้เร็วๆนี้แต่ก็รอมาก็ระยะหนึ่งแล้วจนพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ตกหลุมตกบ่อเนี่ยทั้ง รถยนต์ก็ ล้อเสียไปหลายคันแม้กระทั่งพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาบางคนมาจากที่อื่นก็ ไม่ค่อยรู้เส้นทางดีก็ตกหลุมก็ประสบอุบัติเหตุเยอะก็อยากจะ ขอร้องให้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทได้นำทีมผู้รับเหมาที่ได้ประมูลไปแล้วเนี่ยก็ลงมือทำเพื่อประโยชน์และความสุขของพี่น้องประชาชนคนหันคาแล้วกันครับก็ตอนนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนเวลา ถนนเส้นไหนดีก็หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นนั้นก่อนเพราะเดี๋ยวรอเส้นนี้เขามาบริหารจัดการดีแล้วค่อยกลับมาวิ่งใหม่เพื่อจะเป็นความปลอดภัยของพวกท่านเองนะครับก็ขอให้หลีกเลี่ยงใช้สักชั่วคราวก่อนนะครับ